เนี่ยครับ เป็นความความพลาดความสะเพร่าของผมหรือว่า อะไรของผู้โดยสารนะครับ มันไม่ใช่ผู้โดยสารหรอกนะครับ คือ คือผมเข้าใจนะว่าอ่าของมันหนักสิบกิโลเนี่ย คือแทนที่จะให้ผมลงไปส่งข้างล่างตรงที่แท็กซี่เขาจอดกันก็แล้ว ให้ผมวนกลับมาใหม่ แล้วก็ให้ผมวนขึ้นไปส่งที่ชั้นสองนะครับ ซึ่งเวลาในซื้อกันเนี่ยเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ แทนที่จะเออลงลิฟต์ลงมาแล้วก็เอารถเข็นลงมารับผม นะครับ นี่ต้องให้ผมวน ไปส่งชั้นสองที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ รถก็ติดอย่างนี้นะครับ เอาพูดตรงๆนะครับ ก็ถือว่าผมซวยแล้วกันนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ผมรับของมานะครับ จาก นู่นนะครับ ไอติวานนท์โรงพยาบาล เอ่อเซนคาร์ลอสปากเกร็ด ทางเอ่อแยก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 บางคูนู่นนะครับ แถวปทุมนู่นนะครับ มาเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็ไม่ให้ผมขึ้นทางด่วนให้ผมวิ่งธรรมดามานะครับ ระยะทางก็ สามสิบกว่ากิโลนะครับ ก็คือราคาเอ่อสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ ตัด ตัดแก๊ปออกไป ผมเหลือแค่สองร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับ ท่านก็คิดดูอะ ข้างหน้านู่นนะเลี้ยวขวาข้างหน้านู่นนะ เผื่อผมจะได้ขึ้น เผื่อผมจะได้วนหาเขา นะครับ เขาแค่ลงมารับเนี่ย ชั้นใต้ดินนี่นิดเดียวเองนะ โอ้ย คือให้ผมขึ้นทางด่วนผมก็ไม่ว่าหรอก ผมก็อ้อมอีกนะครับ ค่า service ผมก็ไม่ได้นะครับ คือคนเราเนาะน่าจะคิด เนาะไม่ว่ากันถือว่ากูซวยเองแล้วกัน เนี่ย ขึ้นมาชั้นสองชั้น B B boy ตรงไหนล่ะ B boy ทีเนี้ยโอ้ยกูละนาย เนี่ย ให้ต้องต้องบอกว่าให้ไปล็อก B ด้วยนะ ตาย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  แล้วอยู่ไหนทีเนี้ยล็อก B B boy วู้ เนี่ย มาถึงแล้ว พอมาถึงแล้วคนก็หายไม่มา จอดก็ไม่ได้รปภก็ไล่ พอมาถึงก็บอกว่ารอผมแป๊บหนึ่งครับ โอ้ย กูมานายเถอะเนาะหัวหน้าเอ้ย ยัง ยังไม่มาอีกครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก็โดนไล่ ว่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่มาอีก แทนที่จะมารอเรานะ ต้องให้เรามารอ เราต้องขึ้น มาไม่รู้กี่นาที ต้องให้เรามารออีก โอ้คนเราเนี่ยมันก็มันก็แปลกเนาะ บ่นซะเถอะ ผมขับรถมารับงานมาเนี่ยเพิ่งเจอเพิ่งเคยเจอคนแบบนี้นะครับ ทำไมต้องให้เรามารอรถมันก็จอดไม่ได้เนี่ยเขาก็ไล่อยู่เนี่ย ดูเนี่ยเอา สิบนาทีผ่านไป ยังไร้วี่แววคนมารับโทรไปหาก็ ปิดเครื่อง แล้วผมต้องทำยังไง โอ้ยตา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 ยเมื่อช่วยมายังเถอะเนาะ ส่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ สรุปทะเลาะกันนะครับ <laughs> คนหนึ่งรออยู่ที่หนึ่งแล้วคนหนึ่งรออยู่ที่หนึ่งก็ผมไม่รู้เนาะเออแล้วมาโวยวายใส่ผมว่ะไอเราก็งุนหงิดอยู่ด้วยอ่ะก็เอาดิ <laughs> สรุปทะเลาะกันนะครับ กับลูกค้านะครับ <laughs> ส่งเรียบร้อยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เอ่อแท็กซี่ไทยเนี่ยก็จริงๆก็ไม่ได้อย่างนี้หรอกนะครับ แต่จริง ๆ ก็ไม่เคยมาส่งแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็บอกเขาแล้วว่าผมไม่รู้นะครับ แต่สุดท้ายนะครับ ก็ต้องทะเลาะกันเพราะว่า เขาบอกว่า บีบอยผมก็มา ผมก็มา บีบอยจริงๆ แต่ว่ามันเป็นเสา บีกับทาง อันนี้มันไม่เหมือนกันกับประตูสองนะครับ ก็เลยทะเลาะกันอ่าก็จบลงด้วยดีนะครับ ไม่รู้จักกันอีกแล้วนะครับ